สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนกอกกจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย รวยเชื่อได้กับพอลี่นะครับในโค้งสุดท้ายเพื่อนไขมาแล้วนะครับสามตัวหางเดียว เน้นสองตัวเทกระจาดในงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ เพื่อนเสียมาแดงเลยตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากด ติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิป เพื่อนเสมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพอลี่โค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นให้มาสามตัว หางเดียวนะคะแล้วก็เพิ่นเน้นสองตัวเทกระจาดเลยคือเน้นสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ ลี่ว่าเห็นเป็นปริศนาแล้วเราสิเขียนให้เบิ่งเด้อค่ะ หอนน้ำให้กินหาข้อแห้ง
โอ้ยมาหากันมันบ่มาสุราปานใดก็ต้องได้กินน้ำได้เดี๋ยวมันจึงแน่น
เสิร์ฟน้ำแล้วมันใจเย็นมันว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าใจฮ้อนบ่แม่นวัยรุ่น
ใจเย็นๆแล้ว <laughs> รุ่น <laughs> มีแต่รุ่นรักหาเนี่ยล่ะนางอยู่นี่
วัยรุ่น วัยรุ่นซุมื้อแฮงโอ้ย
ใจร้อนบ่ครับ
โอ้ยากโอ้ยาก
อ
ใจร้อนนะ
ื
โอ้ยากจั่งใดฮู้บ่
ม
ตั้งแต่เห็นนั่นคนกินอาหารเม็ดมานี่แล้วเป็น เห็นแต่หมากับแมวแล้วกินอาหารเม็ด
จ้า
คนน่ะมากินอาหารเม็ดกินยาบ้าจังนี้
อืม
มันก็เลยเป็นรักษายากคือจัง ที่บ้าคือจังหยังไปทั่วไปที่ มีหมอหนึ่งมาถาม
ถามว่า
เคยอันให้อัน สัมภาษณ์นนทิยาไปว่าอั่น คันมีปัญหาอิหยังให้ถามว่าสิว่าสิตอบได้บ่นะสิแก้ไขให้ได้บ่ มีคนมาถามอยู่กับเกี่ยวกับรถเสียงดัง
อืม
ค่ะ
เกี่ยวกับรถเสียงดังผู้มาถามก็แม่นผู้รถขี่รถเสียงดังอยู่
ค่ะ เพิ่นไปดัดแปลงท่อมันติพ่อมันได้เสียงดังรถเนี่ย
แม่นแม่น คุยได้เพราะว่ามันน่ะผู้มาแต่พุ่นบ่ทันได้ว่ากินข้าวเที่ยงอยู่ห้องมากิน
อืมมาแต่ขอนแก่นกินข้าวเที่ยงแล้วก็ตัดผมให้ลูกค้า
ครับ
พวกหนูก็ได้รออืมบ่เป็นหยังพ่อ
ยังว่า ผู้ใดบ่เคยยากให้มาเป็นพ่อใหญ่ลีบ่
<laughs>
ยากบักคัก
ยากทุกคนล่ะพ่อยากคนละอย่าง
ยากอีหลี โอ้ยนนทิยายากก็ยากกัน น่าสำบายอยู่
จ้า เป็นจั่งใดได้ยินว่าฝันเป็นปัญหาเป็นจั่งใดเป็นโตหรือหรือเพิ่นเขียน
ได้เห็นเป็นเลขคือเก่านะครับ
เป็นโตคือเก่าหั่นบ่คะ
ครับบ่ได้นะครับ
แต่ว่าสิเขียนให้เบิ่งว่าตีคือกันบ่น่ะบ่พ่อ
แม่น มีงวดนี้แหละที่ว่าเห็นได้
อืมเพิ่นเขียนให้จั่งใด
เพิ่นเขียนเพิ่นเฮ็ดให้ได้ตีมีงวดนี้
อืม
งวดอื่นบ่บ่เคยได้ตีจักเที่ย
เพิ่นเขียนตารางสิบ่พ่อ
เป็นป้ายเหรอครับ
แล้วบัดนี้
ป้าย
มันเป็น มันสิมีอยู่สองช่อง นี่ สามตัวงวดนี้เบิ่งเอาว่ามันมันเป็นจังได มันนี่มีอยู่ สองช่องสองช่องโอเคสองช่อง ช่องหนึ่ง สิบประมาณนี้
จ้า โอ้ยเฮ็ดช่องไว้จังซี่พ่อปานเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะ
ไอ้
<laughs>
คิดว่ามันสิเป็นจังไดล่ะนี่
อืม อืม
ไอ้ทางนี้เห็นว่าเป็น เห็นอยู่ไกลๆหมู่แต่ว่าตัวนี้ สิเห็นแค่เครื่องเดียว สิสิตีอันเดียวกันบ่
จ้า อืม
คิดว่ามันสิเป็นหยัง แล้วอีก โทษเด้อมันมีบ่แม่นเด้อ อันนี้ มานี่ประมาณนี้
จ้า
แล้วอีกอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ชัดเจนจังซี่แต่ว่าแฮ่งคิดว่าสิแม่น อาจารย์ให้พ่อตีพ่อก็ว่าหนึ่ง สามห้า
อืม
คันจังผู้อื่นก็ คันแม่นสิเฮ็ดคือรุ่นไผก็อาจสิเป็นแปด
อัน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 
แต่ว่าคนเฮาคันเบิ่งคันเบิ่งตามหลักเบิ่งอีหลีแล้วก็คือ ถ้ามองบ่เห็นเฮาก็คือบ่เอา
จ้า
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่มารวย
แต่แต่ว่าความเป็นจริงมันบ่มีจุดดอกพ่อเขียนผิดซื่อๆพ่อเลย
แม่นบ่มีบ่มี
อืม บ่มีจุด
บ่แม่นว่าเลขมีไฟมีขี้แมงวันเด้
จ้าจ้า
คันจุดมันจะต้องอยู่
มันมาแบบนี้ แต่ว่าแต่ว่าเลขเลขสามมันบ่เต็มแม่นบ่พ่อ
เออคันจุดมันต้องอยู่นั่นแหละ แม่น แต่พ่อพ่อบอกเลยบอกว่าพ่อบอกว่าหนึ่งสามห้า
โอ้หนึ่งสามห้า
คิดว่าได้นี่
อืมอืมอืม มีซ้ำนี่เห็นบ่ค่ะ มีสองตัวบ่ เพิ่นบ่ได้เขียนสองตัวอยู่บ่
สองตัวบ่บ่ได้เปลี่ยนสองตัวยังอยู่ที่ว่า ตัวนี้อยู่สองตัวยังอยู่ตัวนี้อยู่ครับ
สองตัวยังเป็นหนึ่งเก้า
ครับไป
เก้าห้า อืม
สิบเก้ากับเก้าห้าเป็นเลขล่างนะครับ ตัวสามตัวนี่ประมาณนี้นะครับเป็นสามตัว
สามตัวนี่
มันเป็นจังซี่ก็บ่ฮู้ว่าอีตีจังได
เออตีใส่กันได้พี่น้อง
อย่าออกอย่าออกว่าตีเลขฝรั่งเนี่ยมันตัวบีบ่แม่นนี่
อืมตัวบีบ่คันคันมองอีกแบบหนึ่งมันเป็นหนึ่งแปดห้า แต่ว่าตัวพ่อนี่เป็นผู้ฝันพ่อมั่นใจว่าเป็นหนึ่งสามห้ามันบ่ค่ะโอเค
ครับ
เดี๋ยวสิลอกใส่กระดาษให้เด้อค่ะเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ต่อ
อยากน้ำลูกน้ำหลานก็บ่อึดบ่อยาก
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเขียนให้เบิ่งบ่พ่อในฝันน่ะหรือว่าพ่อเพิ่นโซ่ปลายขึ้น
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเลย
แต่ละเที่ยนี่ สิเป็นบ่คือกันแล้วแต่ว่าแฮ่งแฮ่งสิเห็นเป็นเลขจังซี่ล่ะเข้ากันบ่คือหมู่ดอก
ข้างล่างนี่เป็นหนึ่งเก้ากับเก้าห้า
คันจังแม่นอันนี้ก็ มันบ่ตีเป็นอื่นบ่ได้มันต้องเป็นแค่สาม
อืม
มันเป็นแค่สาม
ตอนนี้มันจะมาเป็นสามนอเนาะ
พ่อ
มั่นใจอีหลีว่าเป็นสาม
พ่อมั่นใจสามห้าแม่นบ่
แม่น
ข้างล่างนี่ หนึ่งเก้ากับเก้าห้านี่มั่นใจตัวใด
มั่นใจ หนึ่งเก้าครับ
มั่นใจหนึ่งเก้าอืม
คันแม่นเลือกซื้อกันจังแม่นซื้อเองก็สิซื้อแต่ตัวนี้ตัวนี้บ่ซื้อ
สิซื้อแต่หนึ่งเก้าเก้าห้าบ่ซื้อแล้วแต่พอมีชิโน
แต่ว่า
เอฟ ซี จะพิจารณาเก้าห้ามันเป็นเลขอันเด้
ครับ
เราเลขข้างบนนี่เป็นหนึ่งสามห้าเนี่ยพ่อมั่นใจ หนึ่งสามหรือสามห้า
แต่พอมั่นใจหลายอีหลีคือ ตัวเดียว
สิบเก้า
อืมมั่นใจสิบเก้า
หมายถึงว่าคันมันคันมัน เทขนมเทกระจาดได้ก็สิเทลงหม้องนี้ล่ะ
อืม
มั่นใจสิบเก้า เน้นสิบเก้าเท่กระจาดคือสิบเก้า
แม่น
สามห้ากับหนึ่งสามนี่บ่มั่นใจวะ
มันมันความมักของคนเฮาบ่คือกัน
อืม
จ้า
คนจิตใจบ่คือกันแล้วบางคนก็ว่าเออกูเคยเลี้ยงแค่ตัวนี้ต้องแม่นอันนี้ล่ะจังซี่อย่างมันบ่คือกัน
อืม หนูจะเขียนเป็นสามห้ากับหนึ่งสาม
เอออันนั้นมันเลขนนทยาอันนี้เลขพญาลีบ่คือกัน
บ่หนูตัดออกหนูตัดออกมาจาก
อืม
อ่า
ตัดให้
จากสามตัว
แล้ว แล้วแต่สิตัดสิหนีบแล้วแต่สิแต่งเป็นทรงเดียวเป็นทรงมอด
ตัดเอารถอะไรเนี่ย วางได้ตัดเอาดีกว่า
อันอันนั้นมันเป็นของนนทยานี่
กับหนึ่งหาเนาะน่ะรวยมันตัดได้สามอย่างเนาะเขาตัดให้
แต่ว่า
เอฟ ซี ซื่อๆบางคนอาจสิว่าทำไมแปล้เป็นเลขหลายตัวแต่ตัดให้เฉยๆนะคะจะซื้อไม่ซื้อนั่นอีกเป็นเรื่องหนึ่งแต่ความเป็นจริงเลขพอลี่มันมีหนึ่งสามหากับหนึ่งเก้ากับเก้าหาโตพ่อเน้นจริงๆโตที่จะเทกระจาดคือหนึ่งเก้ามันบ่ค่ะ
โอ ครับ
อ้าว สามหาหนึ่งสามยังกับบ่เน้น
บ่เน้นครับมีเน้นตัวเดียว
อ้าวสรุปมีซ้ำนี่นะคะ
นี่คือการเน้นเลย
เลขเทกระจาดนะครับผมวันนี้
นะคะเทกระจาดมีซ้ำนี่
มันมันไปเลยนะครับเน้นสิบเก้าตัวเดียวนะครับ
เป็นหนึ่งสามหา หนึ่งสามหาตัดให้เป็นหนึ่งสามสามหาหนึ่งหา
แต่ว่าคันมัก
สองตัวเป็นหนึ่งเก้ากับเก้าหา
มักหลายปานนี้ให้ระวังเนื่องจากลางมันอาจสิเป็นผลจังซี่นะ
อืมอืมอืมแต่ว่าพ่อก็เลยให้กันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยให้ซื้อบนน้ำแน่
แม่นครับ แต่ว่าก็บ่
อืม
เพราะมันมักหลายนะยันยันมันมันมันไปหลายหม่องนะ
จ้ายันกระโดดขึ้นบน
ครับ
เคยมียนบ่พ่อเลขพ่อบนไปเป็นล่างล่างเป็นบนเคยมี
ก็มีหลายเที่ยคือกันอยู่แต่คำว่ากลับบ่มี
อื
บ่
นี่จะตรงพียัง
บ่เคยออกตัวกลับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าขึ้นบน
เนี่ย บนล่าง
จากล่างไปขึ้นบนจากบนลงล่างเคยมี แต่ว่าบ่ได้ออกตัวกลับ
ครับ
อ้าวพี่น้อง
พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะพากันนั่น
บนล่างเด้อค่ะ
เล่นหวยเล่นหยังโจรว่า เรื่องมาทั้งหลังมีลูกมีเต้ามีผัวมีเมีย
ให้ให้เป็นแนวทางนะพ่อนะ
ครับ
คิดดีๆก่อนลงทุน
เอา เอาพ่อดำพ่อดีนี่ละ
สื่อเป็นสีสันบันเทิง
เอาพ่อเอาพ่อรวยนี่ละพ่อแม่นเอาพ่อรวยกับพ่อพ่อต้องเอาเกินรวย
ครับกันด้วยนะ
อย่าเอาเกินรวย คันว่าท่านในรวยเพราะงี้นี่ก็คือบอกคือเก่า
อ่า แบ่งปันคือเก่าแม่นบ่ค่ะอ๋อ
ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะซื้อได้เลขแน่นี่บ่ดังบ่อัน แต่ว่าตัวที่มีปัญหาจักหน่อยคือเก้าหาเก้าหาจะซื้อบ่ได้ แต่ว่าตัวอื่นน่าจะซื้อได้อยู่นะคะ
ใช้ของเงินผู้นั้นดิ
เดี๋ยวค่ะบ่ทันได้จบคลิปอยู่
สั่ง อ๋อ
สรุปนะครับนะ
สรุป
เดี๋ยวเป้าสรุปสอง
เออสิเว้าต่ออยู่บ่
ดีเอาแล้วจ้า
หมดไปซะน่ะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วก็สิสรุปอ้าว สรุปโค้งสุดท้ายของพอลี่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด พอลี่ให้เลขสามตัวเป็นหนึ่งสามหานะคะ แต่ว่านุ่นทิยาขอตัดเป็นหนึ่งสามสามหากับหนึ่งหา
ให้เพิ่นเบิ่งบ่ละบาน
ให้เบิ่งแล้ว สำหรับเลขสองตัวนี้พอลี่ว่าให้ซื้อกันบนกันล่างนั่นคือหนึ่งเก้ากับเก้าหาโตวที่เพิ่นเน้นที่สุดเทกระจาดขึ้นหนึ่งเก้าหางเดียวนะคะที่ต้นที่ยาวงไว้ขอให้ เอฟ ซี โศกหมานกันแนวทางของพอลี่ขอให้พอลี่ ถูกเลขได้เป็นแสนเด้อค่ะงวดนี้ที่เอามาแบ่งปันนะคะ
มันๆนะครับ